จงผิวปากทำงาน
ผิวปากหรือหอบกันนะ ดูเหงื่อ ฮะดูเหงื่อค่ะทุกคน ผิวปากทำงานทำไงนะ หอบละ รดน้ำผักค่ะแตงกวา
ฮะ
แตงกวาลูก แตงกวากับถั่วฝักยาว ดูเหงื่อดูไหนไหนดูเหงื่อดูเหงื่อ
จงผิวปากทำงาน จงผิวปากทำงาน ร้องเป็นเพลงสุขสันต์
ร้องไปด้วยทำไปด้วยคงจะเหนื่อย แล้วเราก็ใส่เสื้อขาวมาด้วยนะ หนูต้องจับตรงนี้เลยลูก
อ้าว
ก็บอกว่าไม่ต้องเอาไปถึงตะข่ายไงเอาเดี๋ยวมันดูดซึมของมันไปเองอะ
ดูดซึมเท่าใดไม่มีสักหยด
วันนี้โดนมดกัดโอ้ตาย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 พอแล้วพอแล้วลูก
ผิวปากทำงาน ฮูฮูฮูเฮ้ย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 
โอ้เหงื่อ